หรรษาภาษาไทยโดยพี่ไทยขอรับ สวัสดีขอรับ
สวัสดีครับพี่ไทย
สวัสดีค่ะพี่ไทย เปียกับจุกกำลังคุยกันเรื่องธงชาติค่ะพี่ไทย
ใช่ครับพี่ไทย มีวิธีให้พวกเราจำความหมายของสีธงชาติไทยได้ง่ายๆบ้างไหมครับ
มีขอรับ แล้วก็เป็นบทกลอนด้วยนะ
ดีจังเลยค่ะ พี่ไทยอ่านให้พวกเราฟังเลยได้ไหมคะ
ได้ขอรับ จุก เปีย และน้องๆทุกคนตั้งใจฟังนะขอรับ ธงไตรรงค์ ธงไทยไตรรงค์เป็นธงสามสี ทั้งสามสิ่งนี้เป็นที่บูชา สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา น้ำเงินงามตา พระมหากษัตริย์ไทย เรารักเพื่อนบ้าน ไม่รุกรานใคร เมื่อยามมีภัย ร่วมใจป้องกัน เรารักท้องถิ่น ทำกินแบ่งปัน ถิ่นไทยเรานั้น ช่วยกันดูแล
โอ้โห พอได้ฟังบทกลอนเรื่องธงไตรรงค์ที่พี่ไทยอ่านแล้ว เปียรู้เลยว่า ธงไตรรงค์คือธงชาติไทย แล้วก็มีสามสี มีสีแดง สีขาว และสีน้ำเงิน
พี่ไทยครับ แล้วจุกก็จำได้ด้วยว่า สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา และสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์
ดีแล้วขอรับที่จุกกับเปียจำสีและความหมายของธงชาติได้ อ้อแต่อย่าลืมเชียวนะขอรับว่าเมื่อเราได้ยินเสียงเพลงชาติต้องยืนเคารพธงชาติด้วยท่าทางสงบ และต้องรู้สึกภาคภูมิใจในชาติไทยของเราด้วยนะขอรับ เอแต่จุกกับเปียจำคำศัพท์ในบทกลอนได้ไหมขอรับ ประเดี๋ยวพี่ไทยจะอ่านให้ฟังก่อนสองรอบแล้วจุกกับเปียก็อ่านตามนะขอรับ ธง ธง
ธง
ไตรรงค์ไตรรงค์
ไตรรงค์
ฟัง ฟัง
ฟัง
เล่า เล่า
เล่า
สงบ สงบ
สงบ
ภูมิใจ ภูมิใจ
ภูมิใจ
เสียง เสียง
เสียง
เคารพ เคารพ
เคารพ
เข้มแข็ง เข้มแข็ง
เข้มแข็ง
ศาสนา ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
วันนี้จุกกับเปียตั้งใจอ่านเป็นเด็กดีมากเลยนะขอรับ
อยู่แล้วครับพี่ไทยก็พวกเราชอบเรียนภาษาไทยนี่นา
คราวหน้าพี่ไทยหาบทร้อยกรองสนุกสนุกมาให้พวกเราอีกนะคะ
ได้ขอรับวันนี้เราลาเพื่อนๆก่อนดีกว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีขอรับสวัสดีขอ